สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะพามาทำความรู้จักกับนี่ค่ะ อะไรคะ ข้างในนี้นะคะ พอดีว่าพี่ที่รู้จักกันน่ะค่ะ เขาผ่านไปที่ เอ่อ อำเภออะไรอากาศอำนวยอะค่ะ ซึ่งอยู่ทางสกลนครนะคะ แล้วก็เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในคืออะไรนะคะ เป็นอันนี้คือ เอ่อ ใบบัวค่ะ ใบบัว แพ็กเกจ น่ารักมากค่ะ ธรรมชาติ รักษาสิ่งแวดล้อมดีค่ะ ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เก๋มากเลย เนี่ยค่ะ ใช้เชือก ใช้ เอ่อ ไม้ไผ่เนาะ เป็นที่มัด ใหญ่มาก เพื่อนๆ ใหญ่มากค่ะใบ โอ้โห เพื่อนๆคะ เพื่อนๆเห็นใบไหมคะ เพื่อนๆเห็นใบไหม ใหญ่กว่าหน้าเราอีกค่ะ ใหญ่จริงๆค่ะ ตอนแรกเราไม่คิดว่าใบจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆ ใบ ใบบัวค่ะ ใบบัว ข้างในก็จะเป็นข้าว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ มันใหญ่เต็มโต๊ะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆ ข้างในเป็นข้าวเม่านะคะ ข้าวเม่าของขึ้นชื่อของอำเภอ เอ่อ อากาศ อา อากาศอำนวยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวเม่าเห็นไหมคะ ข้าวเม่า อืม ถึงแม้จะวันหนึ่งแช่ตู้เย็นเอาไว้แต่ว่าก็หอมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ข้าวเม่าค่ะ ข้าวเม่านะคะ อันนี้เป็นข้าวเม่าช่วง ช่วงเดือน เอ่อ เนี่ยค่ะ ข้าวเริ่มตั้งท้องนะคะ ช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยค่ะ ที่เราจะได้กินข้าวเม่าปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะคะ ตามธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ข้าวเม่านะคะ ก็คือข้าวที่เป็นวัยแรกรุ่นนะคะ ที่เราเลยระยะของข้าวน้ำนมมาแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในข้าวนะคะ ก็จะเริ่มแข็งตัวเป็นเมล็ดสีขาวนะคะ แล้วก็จะห่อหุ้มด้วยเยื่อบางๆนะคะ สี สีเขียวค่ะเพื่อนๆ เวลาตำออกมาเนี่ยค่ะ มันก็เลยสงสัยว่าทำไมข้าวเม่าเป็นสีเขียวเนาะ เออ ถ้าเกิดคนที่ไม่รู้จักจริงๆอ่ะ เขาก็จะว่า อ๋อ ใส่สีหรือเปล่า ใส่น้ำใบเตยไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นธรรมชาติของข้าว ข้าวเม่าเลยนะคะ คือข้างในเขาจะเป็นเมล็ดสีเขียวอ่อนๆนะคะ ถ้าเมื่อแก่แล้วอ่ะ ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะกลายเป็นลำนะคะ ประโยชน์นะคะ ประโยชน์ของข้าวเม่านะคะ มีประโยชน์มากมายมากเลยนะคะ เพราะว่าข้าวเม่าเนี่ยมีเส้นใยอาหารสูงนะคะ มีไขมัน มีวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีไนอาซินนะคะ กรดเอ่อแร่ธาตุเหล็ก แคลเซียมนะคะ ฟอสฟอรัส และแมกนีเซียม แล้วก็มีโปรตีนเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ในสารอาหารในข้าวข้าวเม่าเนี้ยนะคะ ซึ่งมีสารอาหารมากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำให้เราเน่ะเมื่อเรารับประทานเข้าไปอ่ะ เราจะเกิดประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำสมาธินะคะ แล้วก็ระบบขับถ่ายต่างๆนะคะ จะดีนะคะ ดังนั้นข้าวเม่ามีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ข้าวเม่านะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะคนไทยนะคะ ที่จะรับประทานกันนะคะ ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาพม่า เอ่อ อินเดีย ภูฏานหรือทิเบต เขาก็มีการปลูกข้าวกันเนาะ เขาก็จะรับประทานข้าวเม่า เพียงแต่ว่าจะแตกต่างในการกรรมวิธีในการตำแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันนะคะ ตามขนบธรรมเนียมของแต่ละประเทศนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ก็จะไป search ดูในอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็ไป search ดูเนาะ การตำการทำข้าวเม่าของไทยเรานะคะ ซึ่งแต่ละพื้นที่อาจจะไม่แตกแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ก็คล้ายๆกันค่ะเพื่อนๆ ก็คือเราจะคัดเลือกเมล็ดข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวเจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำนะคะ เราจะคัดเลือกรวงข้าวที่เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวแล้วเราเราก็ไล่จนไปถึงสีเขียวน้ำตาลนะคะ ซึ่งยังไม่แก่นะคะ เราก็จะเอาออกมานะคะ แล้วก็เราจะคัดเลือกเมล็ดเลยค่ะ เป็นเมล็ดเมล็ดเลยนะคะ ซึ่งแต่ละเมล็ดนะเราต้องเก่งมากเลย ภูมิปัญญาชาวบ้านเราเก่งมากเลยค่ะ คือจะต้องไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าแก่มากก็จะไม่อร่อยค่ะ หรืออ่อนเกินไปก็ก็ไม่ไม่ไม่อร่อยเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาคั่ว คั่ว คั่ว คั่วให้สุกค่ะ เพราะว่าในเมล็ดข้าวเนี่ยที่เราคัดมาเนี่ยมันยังมีน้ำใช่ไหมคะ มันก็สามารถทำให้ข้าวนั้นน่ะสุกได้ พอสุกเสร็จเราก็จะมาตำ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 ด้วยครกกระเดื่องนะคะ ครกกระเดื่อง เสร็จแล้วก็ภูมิจะภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านอีกเนาะ ครกกระเดื่องเนี่ยก็คืออีกอีกสามสี่คนช่วยกันตำเหยียบครกใช่ไหมคะ ที่มันเป็นหาง เหยียบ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  ส่วนอีกสามสี่คนคอยเอา เอ่อ เขาเรียกอะไร ทัพพีหรือพายสมัยก่อนเนอะ พายไม้เนอะ คนคนคนเพื่อให้มันทั่วนะคะ เสร็จแล้วพอตำเสร็จ เรามาฟัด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 เพื่อเอาเปลือกอะค่ะ ที่มันแตกออก แล้วเราก็เอาลงมาตำอีก แล้วก็ เอาขึ้นมาฟัดอีกค่ะ เพื่อจะได้เป็นเมล็ดข้าวข้าวเม่าแบบนี้ค่ะ ที่เราสามารถรับประทานได้นะคะ ซึ่งเราสังเกตว่าเม็ดข้าวทำไมมันแบนใช่ไหมคะ มันแบนมากเลยค่ะ ก็เพราะว่าเราโดนครกนะคะตำนะคะ นี่แหละค่ะภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วการที่เราอ่ะเออมาร่วมกัน ตำข้าวเม่านะคะ ซึ่งปกติแล้วในในสมัยก่อนคือในหมู่บ้านเราอ่ะ จะไม่ค่อยมีทุกบ้านมีครกกระเดื่อง เพราะมันใหญ่มากเลยค่ะ ก็ จะเป็นการชุมนุม พบปะสังสรรค์กันกับคนในหมู่บ้านเนาะ มาเอ่ออะไรถ้าเป็นสมัยนี้ก็เหมือนกับปาร์ตี้เนาะ ก็จะมาทำงานร่วมกันเนี่ยค่ะ เกิดความสามัคคีกันด้วย ตำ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 ข้าวแล้วก็เออมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอออาจจะแบ่งกันชิม เออของฉันข้าวบ้านฉันอร่อยเธอลองชิมดูสิใช่ไหมเออนี่แหละค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งภูมิปัญญาของคนไทยนะคะทำให้คนไทยมีการรักกันสามัคคีกันมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่น้อยขอชิมนะคะ อันนี้เก็บไว้วันหนึ่งแล้ว เพราะว่าพี่เขามาให้เมื่อวานนี้ตอนเย็นก็ยังไม่ได้ทานนะคะ รอ รอถ่ายคลิปค่ะ นี่ค่ะ ชิมนะคะ ภูมิปัญญาชาวบ้านมือค่ะ อืม ถึงแม้ว่า จะแช่ตู้เย็นไว้ค้างคืนแต่ว่ายังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ คงรสชาติเหมือนเดิมค่ะ นิ่ม หอม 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 หอมข้าว หอมข้าวมากเลย ชอบ แล้วก็นุ่มนิ่มอร่อยค่ะ รสชาติก็ รสชาติข้าวเนาะ แต่ว่าที่สำคัญมีประโยชน์ ซึ่ง ไม่พลาดค่ะ สำหรับคนดูแลสุขภาพนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมารู้จักข้าวเม่า เอ่อ ก็อาจจะไม่ละเอียดมากนะคะ แต่ว่า ก็สามารถทำให้ คน เอ่อ คนที่ไม่ทราบวิธีการทำข้าวเม่านะคะ หรือไม่รู้ว่า เออ เราจะไปดูแหล่งที่มายังไง ก็นี่แหละค่ะ วันนี้นะคะ พี่น้อยก็มานำเสนอนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้พี่น้อยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะคะว่า พี่น้อยจะนำเสนอสิ่งใดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่